สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ สวัสดีตอนเย็น วันนี้ก็ มาชม มาหาผักกินน้ำพริกเอ่อปลากระป๋อง เดี๋ยวจะถอนผักชีไปกินปลากระป๋องเด้อค่ะสาวไดโนผู้มาหาเก็บยาเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวสาวไดโน เมื่อวานสาวไดโนก็เอาไปไปถอนไปปลูกอะค่ะ เสียดาย อันนี้ อันนี้ผักชี ผักชีลาว เดี๋ยวสาวไดโนจะเอาไปกินกับน้ำพริก ทำกินวันนี้ซอยเซฟค่ะอร่อยเผ็ด เดี๋ยวจะถอนลูกต้นใหญ่ๆไปกินนะคะเนี่ย กำลังพอกินเลยค่ะ โอ้ย ยั่ว <laughs> ยั่วยั่วยั่ว โอ้ยหอมผักชีบ้านเอง ผักชีลาว โอ้ยสาวแล้วหนูก็ไม่ได้เอาไม้มาค่ะ ถอนผักชีลาวไปกิน ถอนไปพ่อกินพ่อค่ะเสียดาย <laughs> กินคนเดียว ได้กิน ได้กินไม่หมดได้เสียสาย เอาเอาอีกตั้งหน่อย นะคะ โอ้ย ช่วงนี้ก็ เอาแค่นี้พอ อุ้ยฟาง <laughs> เอาแค่นี้พอนะคะ แล้วก็ผักชีผักชี เอาผักชีไปสักหน่อยหนึ่ง โอ้ยยาก็เยอะค่ะ อู้ เก็บยาก่อน อืมเฮ้ยฮะ ขาดลากขาด อืม ผักชีผักชีกำลังน่ากินนะคะ โอ้ยสาวไดโนก็ ยังยังไม่ได้รดสวนผักเลยเด้อค่ะ เอา เดี๋ยวไปทำคลิปรดผักอีกเด้อ <laughs> นี่กำลังงามนะคะเนี่ยโอ้ยเนาะกำลังน่ากิน นี่ค่ะ กำลังน่ากินเนาะ กำลังน่ากินพอดีเลย โอ้เดี๋ยวสาวหนูจะเก็บหญ้าสักหน่อยเด้อค่ะ เก็บหญ้าสักหน่อยก่อน ไหนๆมาแหละ เอานี่ค่ะ เนาะ พอได้กิน แต่ต้นหอมยังมีอยู่ค่ะตายหนูเพิ่งเพิ่งถอนไป อ่ะ นี่นะคะโอ้ดิ ช่วงนี้ได้กินอยู่เด้อค่ะ ผักบ้านเอง ดูอากาศ โอ้เดี๋ยวสาวเรนูจะเก็บหญ้าสักหน่อยเด้อค่ะ เก็บหญ้าสักหน่อยก่อน ไหนๆมาแหละ เอานี่ค่ะ เนอะ พอได้กิน แต่ต้นหอมยังมีอยู่ค่ะสาวเรนูเพิ่งเพิ่งถอนไป อ่ะ นี่นะคะโอ้ดิ ช่วงนี้ได้กินอยู่เด้อค่ะ ผักบ้านเอง เอาค่ะ โอ้ รถไฟ วิ่งซะเร็วเชียว <laughs> ตกใจหมด นี่ อาหารเย็นสาวเรนู ผักชี ไอ้นี่ลูกลูกอะไรเนาะแดงๆนี่เนาะ ลืมชื่ออีกอะค่ะโอ้สาวเรนูนี่ แต่แซ่บแซ่บค่ะแซ่บ นี่ค่ะอาหารเย็นสาวเรนูเด้อนี่ค่ะ เสร็จแหละ เก็บพอกินค่ะดูทะดูดูเก็บพอกินสาวเรนูทะ <laughs> อุ้ย กินได้กินได้ทั้งครอบครัว สาวเรนูชอบผักเนาะ เอานะคะเอาค่ะเสร็จแล้วไปไปกินข้าว แต่อาหารเย็นสาวโนไม่ไม่ถ่ายเด้อเพราะว่าเป็นน้ำพริกกับ <laughs> น้ำพริกปลากระป๋อง <laughs> หิวหิว เอาค่ะเนี่ยค่ะเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วเด้อ ได้พักแล้วค่ะสวัสดีค่ะ